อะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไงคะ ขอบคุณค่ะ ดัง
สวยๆ ค่ะ เออ เย็นดีๆ ยายบอก
เอาสวยๆ เอาสวย
เออ บ่ดี งอมจังน่ะ
ทำไงคะ
เออ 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 อี้บ่ได้ว่ะ เออ เออ
เอาไปสวยๆ เออ เออ
เสียนะคะ
เอ้ย สียังคะ เอาเสียง
ไปเปิดตรงนั้น
อ่ะ เปิด เปิด ตี้นั่งไป เจ้า
ไปนั่งนู่น
ไปนั่งเลย เปิดยังไงเนี่ย อ่ะ ลองเปิดดู
เปิดแบบนี้
ได้ก่อเจ้า
เปิด
นี่เหรอ ทำไง นี่ อ่ะ
นี่
เปิดดู เปิดดู
เปิดตรงไหนเนี่ย เอาตรงนี้
นี่ สวยก่อเจ้า
สวยดี ท้ายกล้อง
ขอบคุณค่ะ ปอย ขอบคุณปอยยัง
ขอบคุณค่ะ มันก็ตรงไหนเนี่ย
<laughs>